ธรรมสวัสดีค่ะแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน รายการในวันนี้จะชื่อรายการว่าพุทธธรรมพุทธทาส บางทีท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกสงสัยว่าทำไมเราจึงเรียกรายการนี้ว่าพุทธธรรมพุทธทาส เผอิญเราก็มีลูก ลูกหลานอยู่ใกล้ๆก็อยากจะลองถามว่ามีความสงสัยหรือสนใจในชื่อของรายการนี้บ้างไหมคะ
ก็สงสัย
ครับ ผมอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า พุทธธรรม ในที่นี้ท่านอาจารย์จะให้ความหมายว่าอย่างไรและพุทธทาส
จะหมายความว่ายังไงอะนะคะ
ครับ
อันที่จริงคำว่าพุทธธรรมหรือพุทธทาสนี้ก็ไม่ใช่คำพูดที่ใหม่ เราเคยได้ยินเรื่องของพุทธธรรมพุทธทาสมานานนะคะ โดยมากเมื่อเราพูดว่าพุทธธรรม <coughs> เราก็จะต้องนึกถึงคำสองคำ คำหนึ่งก็คือคำว่าพุทธะกับธรรมะ เมื่อสองคำนี้มารวมกันแล้วเนี่ยความหมายว่าอะไร แต่ก่อนที่จะพูดถึงคำสองคำก็ลองดูแต่คำคำเดียวก่อนเมื่อพูดถึงพุทธะส่วนมากเราก็จะนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันที่จริงท่านผู้ชมก็คงทราบแล้วว่าการที่เจ้าชายองค์หนึ่งที่ทรงพระนามว่าสิทธัตถะ ได้มีชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้านั้นก็เพราะเหตุว่าท่านสามารถที่จะพัฒนาปัญญาข้างในจนกระทั่งสามารถมองเห็นสิ่งที่เป็นสัจจะของธรรมชาติและเมื่อทรงเห็นแล้วก็ประจักษ์ชัดแล้วก็ ทรง ปฏิบัติในทางจิตของท่านจนกระทั่งไม่หวนกลับไปในสิ่งที่ท่านเคยหลงไหลหรือว่าตกเป็นทาสของมันอีก เรียกว่าเมื่อท่านถึงภาวะนั้นแล้วท่านก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่ด้วยพระปัญญาอันบริสุทธิ์ และท่านก็เบิกบานแช่มชื่นอยู่ในความที่มีพระทัยว่างจากการที่ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสนี่คือความหมายของคำว่าพุทธะ ทีนี้ถ้าถามว่าธรรมะก็อาจจะแปลกันได้ทั้งหลายอย่างแต่ในที่นี้ก็อยากจะ พูดแต่เพียงอย่างเดียวว่าเมื่อหมายถึงธรรมะก็คือธรรมะของพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง เพราะฉะนั้นพุทธธรรมก็คือธรรมะของพระผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและอันที่จริงแล้วแล้วก็ คุณเจริญหรือคุณเจี๊ยบก็คงจะรู้ว่าเราสามารถที่จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ได้
อย่างพวกผมนี่นะฮะเป็นได้เลยฮะ
ใช่ไหม ค่ะเป็นได้ เพราะว่าการที่จะเป็นเนี่ยเราเป็นที่ไหนทราบใช่ไหมคะ
เป็นที่ใจเลย
เป็นที่ใจเราก็มีใจกันอยู่ทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีใจกันอยู่ทุกคนเนี่ยถ้าเราปรับใจของเรา ให้เป็นใจมืดมันก็มืดถ้าเราปรับใจของเราให้เป็นใจสว่างมันก็สว่างและเมื่อใดที่ความสว่างภายในเกิดขึ้นใจนั้นก็เป็นใจของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้อะไร ก็รู้แล้วในสัจธรรม ในความเป็นไปของสภาวะธรรมชาติของโลกว่าเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพอรู้ชัดว่าสภาวะของโลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่มีอะไรคงที่ แล้วก็เลยตื่นจากความยึดมั่นถือมั่นที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของความอยาก แล้วก็ไม่มีวันจะหวนกลับไปหลับอีก
ค่ะ แล้วเรานำพุทธธรรมนี้มานำชีวิตได้ยังไงคะอาจารย์
ถ้า <coughs> ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเป็น ลูกศิษย์ของท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างจริงๆเราก็นำพุทธธรรมนี่แหละเข้ามานำชีวิตของเรา ให้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือว่า จะคิดจะพูดจะทำ ก็ให้อยู่ในทำนองคลองธรรมของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะคือไม่หลงไปตกอยู่ภายใต้ความยึดมั่นถือมั่น ก็เคยคิดไหมคะว่าชีวิตของเราที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะเราไม่ได้นำเอาพุทธธรรมเข้ามาประจำชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยจึงลุ่มลุ่มดอนดอน ลุ่มลุ่มดอนดอนหรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> และไอ้ความลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นเป็นไงอะคะ
<laughs> มันก็ไม่ค่อยสบายใจแล้วครับ
ก็เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข
มีมีความทุกข์อะไรอย่างนี้นะครับ
อ่าไปเดี๋ยวร้อนไปเดี๋ยวหนาวทั้งๆที่อากาศร้อนร้อนแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกหนาว และความหนาวนี่มันก็หนาวที่ใจยิ่งเอาเสื้อหนาวมาใส่ตอนนี้ไม่ต้องการ แต่เราต้องการธรรมะนี่แหละที่จะมาทำให้จิตใจนั้นเกิดความเย็นสบาย ถ้าหากว่า ใจอีกอย่างนึงก็เรียกว่าความอบอุ่นแต่ไม่ใช่ความร้อนแล้วก็ไม่ใช่ความหนาวถ้าเป็นความร้อนหรือความหนาวนั่นน่ะจิตนั้นไม่มีพุทธธรรมแล้วถ้าจิตมันร้อนหรือหนาวแต่ถ้าจิตมันมีความเย็นมันมีความเย็นมีความเป็นปกติ นั่นแหละเรียกว่าจิตนั้นเนี่ยมีพุทธธรรมอยู่ในจิตใช่ไหม
โดยที่ที่ไม่ยึดมั่นอะไรทั้งหมดเนี่ยแล้วจิตจะ
คะ
สงบปกติอย่างที่อาจารย์ว่าอย่างนั้นเลยครับ
ก็ลองนึกดูสิคะว่าจิตของเราเนี่ยที่เราร้อนเนี่ยหรือเราหนาวเนี่ย เพราะตกอยู่ใต้อำนาจของความยึดมั่นถือมั่นใช่ไหม เรายึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหม เราต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นของเราและเสร็จแล้วพอไม่ได้เข้าดังใจจิตนั้นมันก็เป็นทุกข์ มันก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นก็บอกได้ว่าความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละ มันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ของคนเรา
ก็พวกผมเป็นชาวโลกนี่ฮะ
<laughs> เป็นชาวโลกแล้วใครล่ะที่ไม่เป็นชาวโลก เราก็อยู่ในโลกกันทุกคนตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อตราบใดที่เรายังหายใจอยู่เราต้องอยู่บนพื้นโลกอยู่ในชาวโลกนี่ก็คงหมายความว่าถ้าเป็นชาววัดแล้วก็ต้องแต่งตัวอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นชาวโลกก็แต่งตัวอย่างหนึ่ง นั่นไม่ใช่เครื่องหมายนั่นเป็นแต่เพียงเราสมมุติขึ้น เราสมมุติขึ้นว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนนี้แต่งแบบฟอร์มอย่างนี้ต้องปักด้วยตัวหนังสืออย่างนั้นหรือเป็นนักศึกษาหรือว่าไปงานในโอกาสต่างๆก็ต้องแต่งตัวอย่างนั้นตามสมมุติของสมัยนิยมหรือของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเป็นชาวโลกเนี่ยก็คือตามสมมุติเหมือนกัน ทีนี้ถ้าจริงๆแล้วนี่แล้วก็จะเป็นชาวโลกหรือเป็นชาววัดเนี่ยไม่สำคัญ ถ้าเราจะรู้ว่าอันที่จริงถ้าพูดถึงพุทธธรรมแล้วเนี่ยมีเพียงหนึ่งเดียว คือพุทธธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของคนอื่นไม่ใช่ของสำนักโน้นสำนักนี้ไม่ใช่ของประเทศนั้นประเทศนี้คงเคยได้ยินใช่ไหมคะที่บอกว่า พุทธศาสนาเนี่ยของลังกาก็อย่างนั้นของพม่าก็อย่างโน้นของอินเดียอย่างนี้ของไทยอย่างนั้น อันที่จริงแล้วเนี่ยก็มาจากพระพุทธเจ้าองค์เดียวแล้วมันจะแตกต่างไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจะเป็นชาวโลกหรือชาววัด ที่เรียกตนเองตามสมมุติก็ตาม ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรคือต้นเหตุของความทุกข์ และเราไม่อยู่ใต้อำนาจของมัน
ครับตอนนี้ก็อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ต่อนะครับว่าที่ว่าพุทธทาสนั้นในที่นี้จะหมายถึงว่าเราเป็นทาสของพระเจ้าใช่หรือไม่ครับ แล้ว
ฮะ
แล้วก็คล้ายๆว่าสมัยนี้ก็บอกว่ายกเลิกทาสไปแล้วทำไมเราต้องมาเป็นทาสของพระเจ้าอีกไม่ทราบผมจะถามละลาบละล้วงเกินไปหรือเปล่า
ที่ว่าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ
ครับ
ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทรงต้องการทาสท่านไม่ต้องไม่ทรงต้องการทาสีทาสาอะไรทั้งนั้นเลย แต่ความเป็นทาสนี้นะบุคคลเองอะแต่ละคนเมื่อมีความพึงพอใจในธรรมะแล้วก็ได้รู้รส ของความชื่นบานความแช่มชื่นในธรรมะก็ยอมใจลงเป็นทาสเองเพราะฉะนั้นการเป็นทาสในที่นี้ก็หมายความว่ายอมเป็นทาสที่ใจด้วยการน้อมใจลงเข้าสู่พระธรรมถ้าจะว่าไปแล้วไม่มีใครเป็นนาย การเป็นทาสชนิดไม่มีใครเป็นนายเป็นทาสอย่างอิสระอิสระเสรีเพราะใจนั้นยอมรับยอมรับเองฉะนั้นการเป็นพุทธทาสเนี่ยก็มีความหมายได้สองอย่างถ้าโดยรูปธรรมก็หมายถึง คน ที่เมื่อสนใจในธรรมะศึกษาธรรมะมีความรู้ในธรรมะจนกระทั่งเข้าใจธรรมะอย่างดีแล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมะแล้วก็มองเห็นผลเกิดความชุ่มชื่นเบิกบานใจก็นำเอาธรรมะเนี่ยออกมาเผยแผ่บอกกล่าวผู้อื่นเพราะว่าอยากที่จะให้คนอื่นได้มีความสุขที่แท้จริงเช่นนั้นบ้าง และอีกอันหนึ่งก็คือก็ได้มองเห็นตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกระทำแล้วใช่ไหมคะ เมื่อท่านตรัสรู้แล้วเมื่อพระชนมายุสามสิบห้าพรรษาและท่านทรงใช้อีกสี่สิบห้าพรรษาเนี่ยเสด็จไปตามที่ต่างๆทั่วบ้านทั่วเมืองประเทศโน้นประเทศนี้เพื่อนำธรรมะที่ท่านทรงค้นพบเนี่ยมาบอกแก่คนทั้งหลายว่าทำอย่างนี้นะแล้วใจจะไม่เป็นทุกข์แล้วใจจะมีแต่ความสดชื่นเบิกบาน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าก็เรียกว่าพระพุทธเจ้านั่นแหละท่านเองท่านก็ทรงกระทำองค์ท่านเองเนี่ยเหมือนว่าเป็นทาสของพระธรรม เป็นทาสของพระธรรมจึงได้นำธรรมะเนี่ยไปให้แก่ผู้อื่นทั้งๆที่ท่านก็เป็นผู้ทรงค้นพบพระธรรมแต่ท่านทรงสละ สละพระวรกายเนี่ยกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาความเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายเนี่ยเหมือนอย่างกับทรงเป็นทาสของพระธรรมเพื่อจะนำธรรมะนั้นนำให้คนอื่น เพราะฉะนั้นโดยรูปธรรมก็คือพุทธทาสในที่นี้นั่นพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงเป็น ยอมองค์ลงเป็นเพื่อจะนำพระธรรมเนี่ยมาหาผู้อื่นแต่ถ้าพุทธทาสก็เหมือนกับว่ายอมตนเป็นทาสของพระพุทธเจ้าแต่ว่าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าในแง่ที่ว่าจะประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาทของพระพุทธองค์ ท่านทรงดำเนินไปเพื่อสละความเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายเพื่อเผยแผ่ธรรมะอย่างไรก็จะทำเช่นนั้น และถ้าโดยนามธรรมอย่างเราๆเนี่ยถ้าเรายอมเป็นยอมใจเป็นเป็นทาส ของพระพุทธเจ้านะ โดยโดยนามธรรมก็เท่ากับว่าเราน้อมใจลงเข้าสู่พระธรรม
ค่ะเอ่อแล้วที่ว่าเราต้องตรัสรู้ซะก่อน แล้วก็ ว่าชีวิตนี่คืออะไรเนี่ยค่ะที่ที่ เราต้องควรรู้ซะก่อนว่าชีวิตคืออะไรเนี่ยอาจารย์จะพูด
ก็คือหมายอ๋อก็คือหมายความว่า คนบางคนเนี่ย ยอมไม่ได้ที่จะรับพุทธธรรมมานำชีวิต หรือยอมไม่ได้ที่จะน้อมใจลงไปเป็นพุทธทาสเนี่ยทำไม่ได้ ก็เพราะเหตุว่ายังไม่อาจจะพูดได้ว่าชีวิตนี่เป็นของฉันเนี่ยทำไมฉันถึงจะยอมไปรับอะไรที่ฉันมองไม่เห็นหรือทำไมฉันจะยอมชีวิตของฉันไปเป็นทาสของสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็ เจี๊ยบอาจจะถามว่าโอ้แล้วถ้าเช่นนั้นแล้วแล้วก็ ทำไมจึงทำไม่ได้นี่ก็เป็นเพราะว่าเกิดความสงสัยหรือไม่เข้าใจในความหมายของคำว่าชีวิตใช่ไหม ว่าชีวิตคืออะไร ถ้าถามว่าชีวิตคืออะไรจะตอบว่าไงคะ
ชีวิตคืออะไรเลยครับ ชีวิตคือ ร่างกายที่เราเห็น ก็
ชีวิตคือร่างกายที่เราเห็นเจี๊ยบล่ะ
ครับ
ชีวิตเกิดจากธาตุทั้งสี่ที่มารวมตัวกันแล้วก็มีชีวิตมีจิตวิญญาณ
อืมแหมนี่ตอบลึกซึ้งมาก <laughs> แสดงว่าสนใจธรรมะ <laughs> ก็ถูกทั้งสองคนนะฮะถูกทั้งสองคำตอบเพราะว่าโดยรูปธรรมที่มองเห็นกันง่ายๆเลยพอชีวิตคืออะไร ก็เนี่ยไอ้รูปร่างหน้าตาร่างกายที่เรามองเห็นเนี่ยคือเรียกว่าชีวิต ชีวิตของเธอชีวิตของเธอชีวิตของฉันอะไรอย่างเนี้ยเราก็ถือเอารูปรูปร่างที่เรามองเห็นหรือพูดง่ายๆก็คือว่าคนนี่แหละเป็นชีวิต อันนั้นก็มองเห็นอย่างเรียกว่าอย่างหยาบที่สุดด้วยตาเนื้อที่เรามองเห็นอยู่แล้วก็อย่างผิวเผินที่อย่างพอเอ่อใครให้กำเนิดใครมาผู้หญิงให้กำเนิดใครมาก็บอกว่าอ๋อนั่นชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วก็คือหมายถึงชีวิตของคน ทีนี้ถ้าหากว่าถือเพียงชีวิตของคนอย่างนั้นเนี่ยบางทีเราก็จะถือเอาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากำหนดว่าชีวิตคืออะไรใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าชีวิตของคนนั้นคลุกคลีอยู่กับความยากจนอดอยากข้างขั้นเอ่อข้นแค้นตลอดเวลาก็อาจจะบอกว่าโอ้ชีวิตเนี่ย มันก็คือความจนเกิดมาก็ต้องตีนถีบปากกัดอดมื้อกินมื้อตลอดเวลาแล้วก็เลยบอกว่าชีวิตนี่มันคือความจนไม่มีอย่างอื่นหรือคนบางคนเกิดมาในแวดวงของความเป็นผู้มีอำนาจที่บอกชีวิตนี่คืออำนาจถ้าขาดอำนาจเสียชีวิตนั้นก็หมดไม่มีความหมายฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอาคนเป็นที่ตั้งว่าชีวิตคือคนเนี่ยไอ้ความหมายของชีวิตมันจะไปพัวพันอยู่กับสิ่งแวดล้อมของชีวิตของคนคนนั้น ทีนี้ถ้าหากว่าความหมายอันที่สองที่บอกว่าชีวิตก็คือธาตุ ชีวิตก็คือธาตุมันก็ใช่ถ้าในแง่ของทางธรรมเพราะไอ้ชีวิตที่ว่าเป็นคนเป็นรูปร่างเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรใช่ไหมคะเชื่อว่าท่านผู้ชมก็ทราบแล้วว่าชีวิตนี้ก็คือประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลม แล้วก็ส่วนมากเราจะรู้จักกันแค่สี่ธาตุ เพราะว่าดินก็หมายถึงคุณสมบัติของดินที่มันแข็งแข็งไม่ได้หมายความว่าเอาดินเข้ามาเป็นธาตุแต่หมายถึงว่ามันแข็งแข็งอย่างเช่นเนื้อเช่นกระดูก อะไรต่างๆเหล่านี้มันมีความแข็งแข็งอยู่ในตัวมัน น้ำมันก็มีคุณสมบัติคือเหลวแล้วมันก็ เลื่อนไหลลอยตัวได้นะฮะ แล้วก็ลมมันก็มีคุณสมบัติที่เคลื่อนไหว แล้วก็ไฟคุณสมบัติของมันก็คือมีความร้อนมีอุณหภูมิเพราะฉะนั้นในร่างกายของคนเนี่ยที่เรียกว่ากายเนี่ย เราจึงจะมองเห็นว่ามันประกอบด้วยส่วนต่างๆเหล่านี้เช่นเนื้อเช่นกระดูกนี่เราก็จัดได้ว่ามันอยู่ในธาตุดินเพราะมันมีคุณสมบัติที่แข็งแข็ง หรือว่าเลือดปัสสาวะน้ำหนองน้ำตาน้ำลายก็จัดได้ว่าเป็นธาตุน้ำเพราะว่ามันมีคุณสมบัติที่เป็นความเหลว แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นลม นี่เราก็รู้แล้วไอ้แก๊สที่มันอยู่ในร่างกายของเรา แล้วก็ นอกจากนั้นที่เป็นไฟก็รู้ว่าร่างกายเราที่มีอุณหภูมิใช่ไหมฮะมีอุณหภูมิของความร้อนความหนาวความมากความน้อยของอากาศที่อยู่ในนี้แล้วเสร็จแล้ว เราก็มีธาตุอีกอันหนึ่งอีกสองอันที่เราพูดถึงคือธาตุอากาศ แล้วก็ธาตุวิญญาณ ดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณเราเรียกว่าธาตุหกแทนที่จะเป็นธาตุสี่ ธาตุอากาศในที่นี้หมายถึงที่ว่าง ที่ว่างที่มีอยู่ในร่างกายถ้าหากว่าในร่างกายของเรานึกถึงในช่องของร่างกายของเราเนี่ยไม่มีที่ว่างเลย เราจะไม่รู้ว่าไอ้ตับไตไส้พุงมันจะไปอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะถ้ามันตันทั้งหมดนะให้มันจึงจึงต้องมีที่ว่าง ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถ้าหากว่าเราทั้งหลายเนี่ยรู้ถึง คุณค่าของไอ้สิ่งที่เรียกว่าว่างเนี่ยเราจะซึมซาบแล้วก็จะพยายามมองเห็นเสมอเลยว่าไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันว่างไม่ได้เราจะเอาแต่วุ่นเข้ามาใส่นั้นจะเป็นทุกข์แค่ไหนนั่นเป็นเป็นความว่างในทางนามธรรมแต่ความว่างในทางรูปธรรมเนี่ยอันนี้เพราะร่างกายเนี่ยประกอบไปด้วยอากาศธาตุคือความว่างทีนี้จากนั้นก็วิญญาณธาตุวิญญาณธาตุก็คือสิ่งที่เป็นนามธรรมคือหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นใจ อันนี้เป็นนาม ซึ่งเราก็เรียกว่าทั้งหมดธาตุหกเนี่ยคือประกอบขึ้นเป็นคน มีร่างกายมีรูปแล้วก็มีนามแล้วคือใจ แล้วผลที่สุดถ้าเราศึกษาไปให้ลึกซึ้งบอกว่าชีวิตเนี่ยคือธาตุถ้าเราเห็นชัดอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อชีวิตคือธาตุเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืน มันจะมีเปลี่ยนแปลงแปรสภาพไปได้เรื่อยเพราะเหตุว่ามันเป็นธาตุเมื่อถึงเวลาที่ร่างกายนี้เปลี่ยนแปลสภาพไปผลที่สุดมันก็สูญสลาย พูดอย่างนี้เข้าใจไหมมันสูญสลาย
มันก็ไม่ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่มีเหลืออะไรเหลือ
เพราะฉะนั้นร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราอย่างที่
ก็ไม่ใช่ของเราถ้าเรามองเห็นอย่างนี้ได้นะถ้าเรามองเห็นอย่างนี้ได้นี่แหละคือเราเห็นธรรมะ
ครับ
แล้วก็เรากำลังศึกษาธรรมะแล้วเราก็เข้าสู่ธรรมะเราจะสามารถนำพุทธธรรมเนี่ยมามาประคองจิต ให้เกิดขึ้นได้และพุทธธรรมเนี่ยก็จะมานำชีวิตได้นี่ก็เป็นความหมายที่พูดได้ง่ายๆนะแต่ยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้นึกถึงกันนั่นก็คือที่บอกว่า ชีวิตก็คือความไหลเรื่อย ชีวิตคือความไหลเรื่อยมองเห็นไหม
ความไหลเลื่อย เป็นยังไงอาจารย์
ยอมรับไหมมองเห็นไหมว่าชีวิตคือความไหลเรื่อย
ไหลเลื่อนไหลเลื่อนไปตาม กาลเวลา
มันไหลเรื่อยไปตลอดเวลามันไม่เคยอยู่นิ่งไม่เคยอยู่ที่ ในขณะที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันก็ไหลเรื่อยไปเรื่อยตลอดเวลา เราไม่ได้ย้อนกลับมาที่เก่า แต่ว่าบางที คำพูดมันอาจจะมาซ้ำคำเดิมบ้างหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะซ้ำคำเดิมบ้างแท้จริงมันคือความไหลเรื่อยถ้าเราดูชีวิตเราวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเราทำอะไร หรือถ้าเรามามองดูกิจประจำวันนะฮะ เมื่อวานนี้ทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนเช้าขึ้นมาเรื่อยมา จนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้เราทำอะไร วันนี้เราทำอะไร ต่างกันเมื่อวานไหมแล้วก็พรุ่งนี้เราจะทำอะไร ต่างกันไหม ที่จริงเราจะเห็นในชีวิตเนี่ยมีความซ้ำแต่ในความซ้ำนั้นมันไหลเรื่อยไปเรื่อย มันไหลเรื่อยมันเปลี่ยนไปเรื่อย ไหลเรื่อยจากการมองดูถ้าเราจะดูให้เห็นชัดจากร่างกายของเราเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกันเลย แต่ว่าถ้าดูทุกวันทุกวันอาจจะเห็นยากแต่ถ้าเราย้อนดูไปเมื่อยี่สิบปีมาแล้วแล้วก็สิบห้าปีมาแล้วสิบปีมาแล้วขึ้นมาเนี่ยเราจะมองเห็นความไหลเรื่อยของร่างกายของเรา และเดี๋ยวนี้ก็จะมองเห็นได้ชัดอีกเหมือนกัน นอกจากนั้นไอ้ความไหลเรื่อยของชีวิตเนี่ยคือมันผ่านไปเรื่อยเหตุการณ์ที่เราทำเนี่ยในชีวิตเนี่ยมันไม่เคยอยู่นิ่งเลย แต่เราไม่ได้สังเกตเพราะอะไรเพราะความไหลเรื่อยเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากมันต่อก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 ัน จนกระทั่งเราคิดว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันไม่มีความไหลเรื่อยฉะนั้นถ้าเรามองเห็นว่าโอ้ชีวิตนี่คือความไหลเรื่อยซึ่งความไหลเรื่อยเกิดขึ้นได้เพราะมันไม่คงที่ไม่อยู่นิ่งพอเราเห็นธรรมะอันนี้เห็นความหมายของชีวิตอันนี้เราก็จะหยุดได้อีกเหมือนกัน
เป็นข้อคิดที่ดีมากทีเดียวเสียดายวันนี้ เวลาเรามีจำกัดคงต้องให้ท่านอาจารย์ได้ อธิบาย ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันต่อครั้งต่อไปก่อนที่จะหมดรายการในวันนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับพวกเราไว้บ้างไหมครับก่อนที่จะพบกันในครั้งหน้าครับ
ก็ขอให้ลองใคร่ครวญดูเถอะค่ะว่าชีวิตนี้คืออะไร ถ้าเรามองเห็นว่าชีวิตนี้คืออะไรเราก็จะรู้ว่าชีวิตนี้เกิดมาทำไม จึงจะใช้ชีวิตนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ก็ขอให้ช่วยลองคิดนะคะว่าชีวิตนี้คืออะไรจะได้รู้ว่าเมื่อเรารู้ว่าชีวิตนี้คืออะไรแล้วเราจะได้ใคร่ครวญว่าและเสร็จแล้วเราเกิดมาทำไมเราควรจะทำอะไรถึงจะเป็นประโยชน์กับชีวิตนี้ให้สมกับที่ได้เกิดมา สำหรับวันนี้เราจบการคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ ธรรมสวัสดีต่อท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี